สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ strumming pattern กับเพลงที่ชื่นชอบจากเพลงตัวอย่างผมยกเอาเพลงของวงมนัสวีนะฮะก็คือเพลงโลกที่แบกไว้เอามาให้ฝึกสร้างประสบการณ์กันนะฮะสำหรับคนที่พร้อมรับการฝึกนะครับตั้งสายให้ตรงกับแอป Tuner แบบมาตรฐานแล้วก็มาฝึกไปพร้อมๆกันได้เลยครับ เอาละครับจากตัวอย่างที่ผ่านไปผมก็เล่นจากท่อน intro ให้ดูสำหรับเพลงนี้เราสามารถใช้แค่ pattern เดียวเนี่ยเล่นได้ทั้งเพลงเลยนะฮะเล่นทั้งเพลงเนี่ยเราจะใช้อยู่ สอง ชุดคอร์ดนะครับชุดคอร์ดแรกในท่อนที่เป็นท่อน verse แล้วก็ท่อน chorus นะฮะก็จะใช้คอร์ด G จับตามตารางคอร์ดนะฮะนับจากสายที่ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตามลำดับนี้นะฮะแล้วก็จะมีเฟสที่ หนึ่ง สอง สาม บอกเป็นไกด์ตำแหน่งกดเนี่ยผมก็จะใช้จุดสีประจำตำแหน่งนิ้วเลยนะฮะก็คือจุดสีเขียวเนี่ยแทนนิ้วชี้ จุดสีเหลืองแทนนิ้วกลาง จุดสีแดงแทนนิ้วนาง แล้วก็จุดสีน้ำเงินจะแทนนิ้วก้อย คอร์ดถัดไปก็จะเป็นคอร์ด D on F sharp นะฮะ จับเหมือนรูปคอร์ด D เลยนะครับ แล้วก็เราจะใช้นิ้วโป้งเนี่ยไปกดสายที่ หก เฟสที่ สอง แบบนี้นะฮะ แล้วก็ปลายของนิ้วโป้งเนี่ย อุดไว้สายที่ ห้า นะฮะ แล้วก็เปิดสายที่ สี่ ไว้ นะครับ จับเหมือนรูปคอร์ด D เลยนะฮะ ปกติเราก็จับคอร์ด D แบบนี้อยู่แล้วแต่เราจะอุดสายที่ หก กับ ห้า ไว้ แล้วก็ให้มันดังแค่ สี่ เส้นล่างก็คือสาย สี่ สาม สอง หนึ่ง แบบนี้ เป็นคอร์ดที่ใช้บ่อยเป็นทางคอร์ดที่ต่อจากคอร์ด G D on F sharp แบบนี้ แล้วก็คอร์ด E minor เซเว่น นะครับ คอร์ด E minor เซเว่น จะจับแบบนี้เลยนะฮะ ตามตารางคอร์ด โดยปกติแล้วเนี่ย คอร์ด E minor เซเว่น เราจะไม่ได้กดนิ้วก้อย จากเพลงนี้ให้กดนิ้วก้อยค้างไว้เลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคที่ใช้กับเพลงนี้ เพลงอื่นๆเราก็ใช้ได้นะครับ เอามาปรับใช้ให้เหมือนกันก็ได้ เสียงจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เราจะได้ยินโน้ตของสายที่หนึ่งเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันกับคอร์ด G นะครับ ก็คือเป็นเสียงเดียวกันนั่นเองนะฮะ E minor ก็จับปกติเหมือน E minor เลยนะครับ ชี้กับกลางเนี่ยอยู่เฟสที่ สอง สายที่ ห้า กับสายที่ สี่ นะฮะ แล้วก็นิ้วนางกับนิ้วก้อยเนี่ยกดรอไว้เลย แล้วก็จบด้วย C add ไนน์ นะฮะ นิ้วนางกับนิ้วก้อยอยู่ตำแหน่งเดิม แล้วก็สังเกตที่การเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับ สลับนิ้วกันนะครับ สลับนิ้วกลางมาไว้สายที่ ห้า แล้วก็นิ้วชี้เนี่ยไปอยู่สายที่ สี่ เฟสที่ สอง แบบนี้ เทคนิคก็คือเราจะเอานิ้วกลางเนี่ย ให้ปลายนิ้วกลางเนี่ยชนสายที่หก นะครับ เวลาดีดคอร์ดเนี่ยสายที่หกจะไม่ดังนะครับ มันจะดังแบบนี้เลย เอาละครับ อันนี้ก็คือทางคอร์ดของท่อนแรกนะครับ เดี๋ยวยกอันนี้มาเป็น part ที่หนึ่งก่อนนะฮะ part ที่สองเนี่ยก็คือท่อนที่เป็น pre chorus ส่งเข้าท่อนคอรัสหรือว่าส่งเข้าท่อนฮุกนั่นเอง เราเอาชุดคอร์ดทางนี้มาฝึกกับ strumming pattern ที่ผมจะแนะนำให้ดูต่อไปนี้ก่อนนะฮะ ให้อุดสายไว้ก่อนนะครับ มือซ้าย แล้วก็มาโฟกัสที่การดีดของมือขวานะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนกับผมยังไม่มีทักษะพื้นฐานนะฮะ ให้สังเกตที่ลูกศรของแต่ละจังหวะก่อนนะฮะ จังหวะที่หนึ่งเราดีดลงหนึ่งครั้งนะครับ จังหวะที่สองเราดีดลงแล้วก็ขึ้น จังหวะที่สามเราก็จะดีดสามครั้งก็คือลงขึ้นลง จังหวะที่สี่จะดีดเต็มสัดส่วนก็คือลงขึ้นลงขึ้นนะฮะ คราวนี้วิธีการสร้าง sense สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานหรือคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ย เวลาฝึกไปเรื่อยๆ มันจะเกิด sense แบบนี้ ลง ลง ขึ้นลงขึ้นลง ลงขึ้นลงขึ้นลง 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 sense ในที่นี้ขยายความให้เข้าใจชัดๆ ก็คือการจดจำนั่นเอง จดจำหรือว่าท่องจำ คนที่ไม่มีพื้นฐานก็จะเข้าใจว่าเราเนี่ยจำในหัว ส่วนคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยเราจำจากการเล่นซ้ำๆบ่อยๆ จนมันคุ้นชินนั่นเองนะฮะ คราวนี้เราเอา pattern นี้มาใช้ได้ยังไง เราก็ฝึกแบบอุดเนี่ยให้มันถนัดมือคุ้นชินก่อนแล้วเราก็มาจับคอร์ดเป็นลง ลง ขึ้นลงขึ้นลง ลงขึ้นลงขึ้นลง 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 จับคอร์ดเดียวไปก่อนแล้วก็ตีจังหวะคอร์ดแบบนี้วนไปซ้ำๆนะครับพอเริ่มคุ้นชินกับการตีจังหวะคอร์ดแล้ว ต่อไปก็ฝึกการเปลี่ยนคอร์ดส่วนมือขวาเนี่ยก็ปล่อยให้มันเป็นอัตโนมัติของทักษะที่เราคุ้นชินนะฮะการเปลี่ยนคอร์ดเปลี่ยนยังไง เราก็ให้สังเกตที่รูปมือของเราก่อนนะครับพอเราจะเปลี่ยนคอร์ดเนี่ยดูความแตกต่างนะฮะว่าตำแหน่งโน้ตไหนที่มันยังคงเดิม ก็คือถ้าเราเปลี่ยนเป็นคอร์ด D on F sharp นะฮะนิ้วนางเนี่ยไม่ต้องยกออก แล้วก็ย้ายนิ้วชี้เนี่ยสองนิ้วเนี่ยไปไว้สายที่เท่าไหร่เอ่ยสามกับสายที่หนึ่งนั่นเอง แล้วก็นิ้วโป้งก็คล้องไว้นะครับ ก็จะได้แบบนี้แล้วก็ลองเปลี่ยน นะครับ แล้วก็ลองตีคอร์ดลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นเปลี่ยน ลงแบบนี้นะฮะคราวนี้พอเรารู้จักวิธีการเปลี่ยนคอร์ดแล้วนะฮะต่อไปก็เข้ามาสู่โหมดการสร้างความเข้าใจที่เป็นพื้นฐานของทฤษฎีทางดนตรีนิดหนึ่งนะฮะก็คือการอ่านจังหวะนั่นเองอ่านจังหวะก็คือถ้าเราสังเกตที่ลูกศรเนี่ยมันจะยังไม่ใช่การอ่านจังหวะทางดนตรีให้เราสังเกตที่ตัวโน้ตนะครับจังหวะที่หนึ่งเนี่ยเป็นโน้ตตัวดำกำหนดให้ดีดลงนะฮะจังหวะที่สองก็จะเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นปะจุดจังหวะยกก็จะเป็นเขบ็ตสองชั้นอันนี้มันก็จะมีความซับซ้อนนะครับเราจะต้องเปรียบเทียบกับอัตราจังหวะสี่สัดส่วนของจังหวะที่สองเนี่ยผมสร้างรูปภาพเอามาเปรียบเทียบกันเลยนะครับก็คือจังหวะที่สองเนี่ย two e and a นะฮะเราก็จะดีดในจังหวะที่นับ two ข้อมือเราก็จะวิ่งไป e and แล้วก็ดีดโดนสัดส่วน a แล้วก็จังหวะที่สามเนี่ยก็จะเป็น three e and นะครับ ก็คือ สาม สัดส่วนเนี่ยดีดต่อเนื่องตามสัดส่วนของมันเลยนะครับ ปรับความเข้าใจกันง่ายๆ หรือว่าทบทวนสำหรับคนที่เรียนกับผมอยู่แล้วนะฮะ จังหวะที่สามเนี่ยตบจังหวะตบเนี่ยนับ three e จังหวะยกนับ and เห็นไหมครับว่าจังหวะตบเนี่ยเราจะเล่นสองโน้ตดีดสองครั้ง three e and จังหวะยกก็ดีดลงแล้วก็ยกจังหวะขึ้นแบบนี้เป็น and นะครับ จังหวะที่สี่ก็ตามสัดส่วนของมันก็คือ four e เป็นตบนะครับ ยกเป็น and a แบบนี้ พอเราเข้าใจความหมายของค่าของสัดส่วนจังหวะแล้ว เราก็มาฝึกอ่านจังหวะ เพื่อให้เรามีพื้นฐานการอ่านโน้ตอ่านจังหวะนั่นเอง one two a three and four e and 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 one เท่านี้เราก็จะรวบรวมความเข้าใจเอามาใช้ฝึกเพื่อสร้างเป็นทักษะได้แล้วครับ ต่อไปนี้เราก็จะสามารถนำเอาความเข้าใจตรงนี้ไปปรับใช้ได้หลากหลายหลากวิธีแล้วแต่ว่าเราจะมีไอเดีย หรือว่าเราจะมี pattern การฝึกในรูปแบบของตัวเองยังไงนะฮะ สุดท้ายแล้วมันก็ต่อยอดด้วยการนำเอาความรู้ความเข้าใจตรงนี้ไปสร้างทักษะด้วยตัวเองให้ได้นะฮะ เอาละครับมาอยู่ในส่วนของ part ที่สองที่เป็น Pre-chorus นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูอันนี้ก็คือท่อนที่เป็น Pre-chorus นะครับ จุดที่แตกต่างจุดที่ต้องสังเกตก็คือตรงคอร์ด E minor เซเว่น กับคอร์ด D การเปลี่ยนคอร์ด D เนี่ยเราจะเปลี่ยนตรงที่เป็นสัดส่วนอะของจังหวะที่สอง one two a นะครับ แล้วก็ three เห็นไหมครับว่าเราจะเปลี่ยนเร็วนิดหนึ่งเพื่อให้มันเข้ากับสัดส่วนอะของจังหวะที่สองอันเนี้ยหลายๆเพลงเนี่ยเราจะสามารถนำเอาไปใช้เล่นกับเพลงที่มันมีลักษณะแบบนี้ได้เหมือนเหมือนกันนะครับ pattern อย่างนี้ถ้าเราฝึกจนคุ้นเคยคุ้นชินแล้วเนี่ยมันจะเอาไปใช้ได้เลย แต่ถ้ายังไม่คุ้นชินก็ให้สังเกตไว้นะครับว่าเดี๋ยวเราจะได้เจอกันอีกต่อไปใน pattern นี้กับเพลงเพลงที่ใช้การตีคอร์ดใน pattern คล้ายๆกันนะฮะในจังหวะที่สองเนี่ยจุดสังเกตก็คือมันก็จะเล่นคอร์ดละสองจังหวะก็คือใน E minor เซเว่น เนี่ยนะครับมันเล่นสองจังหวะแล้วก็คอร์ด D เนี่ยเล่นสองจังหวะในห้องเดียวกันก็คือห้องหนึ่งเนี่ยมันมีสี่จังหวะใช่ไหมครับสำหรับสองห้องแรกเนี่ยก็จะแบ่งกันนะฮะคอร์ดละสองจังหวะแล้วก็ part ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นจบที่ C เต็มจังหวะ one two a three and four e and one คอร์ด D two a three and and four E and a one แล้วก็วน loop ไปที่ pattern ชุดคอร์ดแรกของท่อนคอรัสนะฮะเอาละครับเป็นยังไงบ้างครับ ชื่นชอบการฝึกแบบไหนก็เลือกเอาแบบนั้นนะฮะเราก็จะสามารถนำเอาไปปรับใช้ได้เหมือนกันนะครับผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือสามารถเล่นได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่มันจะแตกต่างกันก็คือการที่เราเข้าใจแล้วนำเอาความเข้าใจเนี่ยไปต่อยอดเนี่ยผมแนะนำให้ลองฝึกอ่านสัดส่วนจังหวะตามหลักของทฤษฎีโน้ตนะฮะก็คือเวลาที่เราฝึกตีคอร์ดเนี่ยก็ให้โฟกัสที่จังหวะของแต่ละจังหวะนะฮะจังหวะที่หนึ่งดีดลงดีดลงเนี่ยมันเป็นโน้ตตัวอะไรก็คือโน้ตตัวดำจังหวะที่สองมันมีดีดลงกับดีดขึ้นสัดส่วนที่กำหนดก็คือโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นกับจังหวะดีดขึ้นเป็นเขบ็ตสองชั้นเนี่ยก็ให้สังเกตนะครับว่ามันมีสัดส่วนที่ซับซ้อนเพิ่มเข้ามาก็คือจังหวะเขบ็ตปะจุดของจังหวะที่สองนะฮะจึงทำให้เกิดเขบ็ตสองชั้นในจังหวะยกของจังหวะที่สองแล้วก็จังหวะที่สามเนี่ยจังหวะตบเนี่ยดีดลงสองสัดส่วนจังหวะยกดีดขึ้นหนึ่งสัดส่วนก็จะเห็นรูปภาพเป็นเขบ็ตสองชั้นสองตัวในจังหวะตบแล้วก็เขบ็ตหนึ่งชั้นปกตินะฮะในจังหวะยกแล้วก็จังหวะที่สี่เป็นสี่สัดส่วนที่เห็นภาพได้ชัดเจนเลยว่าเต็มสัดส่วนของหนึ่งจังหวะนะฮะก็คือ four e and a แบบนี้นะฮะนำเอาความเข้าใจตรงนี้ไปต่อยอดไปปรับใช้ได้กับอีกหลายๆเพลงเลยนะครับแล้วก็ pattern การตีจังหวะคอร์ดแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะนำเอาไปใช้ได้กับเพลงเกือบทุกเพลงบนโลกใบนี้เลยนะฮะอยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจมันจริงหรือเปล่าแล้วเอาไปใช้ได้อย่างลงตัวหรือเปล่านะครับเอาละฮะอย่าลืมนะฮะผมมีคอร์สหลักสูตร Strumming สี่สิบสอง นะครับสอนเจาะลึกไปในเรื่องของการตีจังหวะคอร์ดสร้างทักษะการตีจังหวะคอร์ดแล้วก็มีระบบ coaching เพื่อแก้ปัญหาให้กับผู้เรียนเป็นรายบุคคลด้วยระบบการส่งการบ้านแล้วก็ตรวจการบ้านให้คำแนะนำนะครับว่าเราเจอปัญหาตรงไหนจับคอร์ดไม่ถูกวิธีนิ้วมีกำลังมากมีกำลังน้อยมีวิธีการฝึกยังไงผมเจาะลึกให้เป็นรายบุคคลเลยนะครับจังหวะมือขวาตีคอร์ดแล้วมันไม่ต่อเนื่องไม่สัมพันธ์กับการเปลี่ยนคอร์ดเนี่ยมันมีวิธีแก้นะครับทุกๆปัญหาเนี่ยมันมีทางออกนะครับสำหรับคนที่เล่นตีคอร์ดแล้วเจอปัญหาไปต่อไม่ได้เนี่ยสนใจนะครับสามารถสมัครเรียนกับผมจากข้อมูลด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะสำหรับคอร์ส Strumming สิบสอง Pattern รวบรวมการตีจังหวะคอร์ดที่หลากหลายสอนไล่สเกลฝึกเพิ่มกำลังนิ้วนะฮะแล้วก็มีบทเรียนให้ฝึกโซโล่แกะเพลง Improvise ได้ด้วยนะฮะในหลักสูตรเดียวเนี่ยนอกจากตีคอร์ดแล้วก็ยังสอนแบบบูรณาการให้ด้วยนะครับให้ความคุ้มค่ากันไปเลยนะฮะสำหรับคนที่สนใจแล้วก็มาลงเรียนกับผมนะฮะขอบคุณที่ให้ความสนใจกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ